เนี่ยพอเลยป้ายสมุทรสาครเพชรบุรีพวกเนี้ยค่ะ ถึงจุดเนี้ยพยายามค่อยๆที่จะเปลี่ยนไปเลนขวาเพื่อเตรียมยูเทิร์นนะ แต่ตอนนี้ดูกระจกขวามีคนมาไหม
ไม่มีค่ะ
อ่าแล้วก็เบี่ยงแล้วก็เติมคันเร่งเลยค่ะ เติมคันเร่งแล้วมองยาวค่ะ เออ แล้วห้ามยกคันเร่งนะเพราะเราอยู่เลนขวา อ่ะต้องเติมคันเร่งอีกค่ะ อืมเนี่ยฝึกอยู่เลนขวาให้ได้ไม่งั้นเดี๋ยวขากลับอยู่บนสุขสวัสดิ์กับเขาไม่ค่อยได้ อืมแล้วก็ชิดเส้นเหลืองไว้ค่ะ แล้วเดี๋ยวพอใกล้ตรงนั้นอ่ะมันจะมีเลนขวาแยกที่เราจำได้กันอย่างเงี้ยก็ค่อยแยกเข้าไปรอกลับรถตรงนั้นกัน แต่ไฟเลี้ยวเปิดแช่ไว้อย่างเงี้ยค่ะเขาจะได้รู้ว่าเราชิดทำไม เออ นั่นแหละ แล้วก็มองไปที่มอเตอร์ไซค์คันนั้นนะคะมองตรงมองมอเตอร์ไซค์สลับกันอย่างเงี้ย แต่ตอนเข้าไปอะค่ะ อย่าเพิ่งแตะเบรกนะ ตอนที่เราย้ายเลนให้เราแค่ยกคันเร่งไปก่อน เพราะตอนนี้เราก็ช้าอยู่แล้วนะคะอ่าเราเติมคันเร่งนิดนึงนะคะ เพราะเลนขวาเนี่ยเป็นเลนที่เขาขับมาเร็ว ไม่งั้นเราจะขวางเขานานไป อ่า แล้วก็แนบเส้นเหลืองไปเรื่อยๆเลยค่ะ เออค่อยๆแนบไป นั่นแหละ แล้วก็ชิดเส้นเหลืองให้ได้ค่ะ